สวัสดีครับ เข้ามาดูดวงรายวันครับกับคุณหนุ่มพยากรณ์นะครับทางช่องการพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับพศสองห้าหกเจ็ด นะครับก็ตรงกับวันเสาร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ นะครับปีมะโรงจศหนึ่งสามแปดหก นะครับตามระบบปฏิทิน เจ้าหน้าที่ของไทยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งผมก็จะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันนะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ดวงที่ทำนายแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นดวง เอ่อการทำนายอธิษฐานจิตทำนายดวงแบบช่วงสั้นวันต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผลการทำนายมีแค่วันต่อวันเท่านั้นครับถ้าวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่เป็นที่ถูกใจขึ้นมาขึ้นมาพรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าผลการทำนายมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับและทุกครั้งเวลาทำนายนะครับเป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวทั้งเจ็ดวันนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำผลการทำนายไปใช้ด้วยกันนะครับแต่ยังไงก็ตามด้วยกฎของแรงดึงดูดครับทุกอย่างในโลกไม่มีเหตุบังเอิญนะครับท่านที่เปิดมาฟังผลการทำนายเหล่านี้จะก็จะมีดวงที่ตรงกับผลการทำนายนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นเรื่องของดวงเลือกคนนะครับไม่ใช่คนเลือกดวงนะครับโอเคงั้นเราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับดวงรายวันในวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอาทิตย์เป็นเช่นไรนะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับถ้าเจ็ดเหรียญปรากฏขึ้นก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้าไปแล้วนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะครับ ถือว่าวันนี้การงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกนิดหน่อยได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เอ่อความรักกันนะครับแล้วของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินไม้นะครับถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีมากเลยนะครับสำหรับ ความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองถ้วยนะครับถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ยัง ไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเราก็ปิดท้ายกันด้วยสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Emperor ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพได้เลยนะครับซึ่งจากไพ่ทั้งหมดห้าใบที่เสี่ยงทายมาไม่มีไพ่เสียเลยนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันดวงดีวันหนึ่งของชาววันอาทิตย์ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอาทิตย์นะครับก็คือ หมายเลข สามสิบสี่นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข ยี่สิบแปดนะครับ สามสิบสี่ เจ็ดสิบสองแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้อง ตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เรา ได้ไพ่ The Magician ถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่แปดดาบนะครับถ้าแปดดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้การงานก็จะมีอุปสรรค ค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของการทำงานหรือว่ากับผู้ร่วมงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติปรับตัวกันหน่อยนะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงแผนการต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ในแง่ของผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหากับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับคือจะจะตื่นเต้นไปได้แก้ปัญหาต่างๆได้ทันท่วงทีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงมามาดาบนะครับถือว่า ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ ในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สี่เหรียญนะครับถ้าสี่เหรียญปรากฏขึ้นถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ก็ยังไปต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Empress หรือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันจันทร์นะครับก็คือ หมายเลขห้าสิบสามนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขสิบสามนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข แปดสิบสองนะครับห้าสิบสาม สิบสามแล้วก็แปดสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันอังคารกันเลยนะครับว่าชาววันอังคารในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคารจะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมครับเราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hangman ถือว่าโชคลาภมาไม่ถึงนะครับชาวอังคารรอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สามดาบก็ถือว่าวันนี้การงานจะมีอุปสรรคขัดขวางเกิดขึ้นนะครับไม่ค่อยราบรื่นตามแผนการต่างๆที่วางไว้เพราะฉะนั้นก็ให้วางแผนรับมือไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ในแง่ของการค้าการขายก็เช่นกันนะครับก็อาจจะมีอุปสรรคขัดขวางไม่ว่าจะเป็นปัญหากับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานเกิดขึ้นก็เพราะฉะนั้นพยายามอย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะครับพยายามตั้งรับกันดีนิดหนึ่งนะครับอย่าอย่าชะล่าใจไปนะครับต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Strength ก็ถือว่าความรักจะหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ และเราก็ตามด้วยชาวโสดต่อนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ เจ็ดเหรียญก็ถือว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันอังคารในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดบางการในวันนี้นะครับ และเราก็ปิดท้ายด้วยสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Chariot ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอังคารนะครับ ก็คือหมายเลข แปดสิบแปดนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขสี่สิบหกนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลขสิบสองนะครับ แปดสิบแปดนะครับสี่สิบหกแล้วก็สิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาววันพุธกันต่อนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธจะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มกันที่ โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระนะครับถือว่าจะมีโชคระดับกลางไว้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราก็ได้ไพ่ราชินีไม้ก็ถือว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกนิดหน่อยเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อครับความรักของชาววันพุธที่ มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงไม้นะครับถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีมากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ และอีกเรื่องอีกต่อมาก็เป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ สองเหรียญนะครับสองเหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สมรรถภาพของชาวโสดวันพุธอาจจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายาม ปรับจูนเข้าสู่โหมดความใจเย็นนิดหนึ่งอะไรที่มองข้ามไปได้อารมณ์รวยกันได้ก็มองข้ามกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ และอีก ต่อมาก็เป็นเรื่องของชาวโสดเอ้ยไม่ใช่ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขที่สองนะครับจะเป็นหมายเลข แปดสิบเอ็ดนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข สองสิบนะครับ เก้าหนึ่งนะครับแปดหนึ่งแล้วก็สองศูนย์นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววัน พุธในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสจะเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับพฤหัสเราก็เริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับถ้าเจ็ดถ้วยถือว่าจะมีโชคระดับกลางไว้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Devil นะครับถ้า Devil ปรากฏขึ้นนะครับถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้น ก็อาจจะมีอุปสรรคคือมีตัวป่วนเกิดขึ้นในการทำงานนะครับเพราะว่าพอ Devil ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนิดหนึ่งในแง่ของผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นอาจจะมี การไม่ลงรอยกันในแง่ของการทำงานเกิดขึ้นและก็ในแง่ของผู้ที่ค้าขายวันนี้นะครับก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีตัวป่วนเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสตินิดหนึ่งอะไรที่ มีปัญหาได้แก้ไขได้ทันท่วงทีก็อย่าประมาทนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เจ็ดดาบนะครับไพ่เจ็ดดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติค่อยๆใจเย็นคุยกันนิดหนึ่งนะครับอย่าประมาทนะครับค่อยๆอารมณ์รวยกันและก็อารมณ์รวยกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดต่อเลยนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Justice ก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับและจากนั้นก็ตามกันด้วย สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยครับในแง่ของสุขภาพของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันพฤหัสนะครับ ก็คือ หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสี่สิบนะครับ หกเอ็ด สามเอ็ด แล้วก็สี่ศูนย์นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัส ในวันนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นตาชาววันศุกร์กันต่อนะครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์จะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเรากันเริ่มเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ เอ่อสองไม้นะครับถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกนิดหน่อยเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Magician ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็ถือว่ามียอดขาย ระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องความรักกันต่อครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hangman ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สภาพของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็พยายามเข้าสู่โหมดใจเย็นครับค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันนะครับจะได้ผ่านวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับต่อจากนั้นเรามาต่อที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ เอ่อคิงดาบถือว่าราชาดาบก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันศุกร์ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับก็อยากให้บวกไปได้ในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ และอีกต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่แปดเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เอ่อเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันศุกร์นะครับก็คือ หมายเลขยี่สิบสามนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขเก้าสิบสองนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบสาม เก้าสิบสองแล้วก็ยี่สิบเก้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นตาชาววันเสาร์แล้วนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้การเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์จะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเราก็เริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเรา ได้ไพ่ห้าถ้วยก็ถือว่าโชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันนะครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ Judgment ก็ถือว่าการงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีระดับกลางๆนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อเลยนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสตินิดนึงนะครับอะไรอารมณ์อร่วยการผ่อนหนักผ่อนเบาได้ก็ผ่อนนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เจ็ดถ้วยก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ และจากนั้นก็มาต่อกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The World ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันเสาร์นะครับก็คือหมายเลข หกเออแปดสิบเจ็ดนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข อ่ายี่สิบสี่นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข เก้าสิบสามนะครับแปดสิบเจ็ด ยี่สิบสี่แล้วก็เก้าสิบสามนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับดวงที่ทำนายไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยกันนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งคลิปใหม่ก็จะออกหลังจากเที่ยงคืนไม่เท่าไหร่นะครับยังไงเราก็พบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไงในวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังประสบความสำเร็จโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกคนนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับมีความสุขด้วยกันทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับ